ทุกคนต้องช็อก ตารอยเท้าสัตว์ ทุกคนคาดหวังว่าเพียงแค่พิธีรับเหรียญจะจบลงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่แค่นั้น ในความมืดมีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทำไมสุนัขตำรวจตัวนี้ถึงต้องหยุดกลางพิธี มันเจออะไรในสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เสียงเห่าในความมืดแค่ความกลัวหรือบางอย่างที่ไม่ควรเปิดเผย คลิปนี้จะพาคุณไปเผชิญกับความจริงที่น่าตกใจ อย่าพลาดการเปิดเผยครั้งนี้ ถ้าคุณกล้าพอ กล้องถ่ายภาพยนตร์กดดูให้ถึงที่สุดแล้วคุณจะรู้ว่ามันกำลังเฝ้าระวังอะไรอยู่ สุนัขตำรวจหยุดพิธีรับเหรียญ แต่สิ่งที่มันเจอทำให้ทุกคนต้องช็อก ลานกว้างหน้าอาคารตำรวจแน่นขนาดด้วยเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบเต็มยศ ธงชาติปลิวไสวรับลมเช้า เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆจากวงโยธวาทิต บนเวทีเล็กๆนายตำรวจระดับสูงกำลังกล่าวคำสดุดี กลางแถวด้านล่าง สุนัขตำรวจพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดชื่อไททันยืนนิ่ง สายตาจดจ่อมองไปยังเวที มันคือดาวเด่นของวันนี้ ได้รับเหรียญเกียรติยศจากการจับผู้ต้องหาคดีสำคัญ ผู้คนส่งเสียงชื่นชม กล้องถ่ายรูปจับภาพไว้ทุกมุม นายตำรวจย่อตัวลงยื่นเหรียญทองคำให้ไททัน แต่จู่ๆไททันกลับไม่สนใจเหรียญนั้น มันเห่าขึ้นเสียงดัง ตวัดหัวอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็วิ่งออกจากแนวแถว ทุกสายตาหันตามด้วยความงุนงง มันมุ่งตรงไปยังอาคารด้านหลัง ซึ่งปิดตายไว้ระหว่างการจัดพิธี ทหารยามพยายามสกัดแต่มันเร็วเกินไป มันพุ่งชนประตูไม้เก่าเสียงดังปัง ภายในอาคารเงียบสงัด ฝุ่นฟุ้งกระจายจากพื้นไม้ผุพัง แสงแดดลอดผ่านช่องหน้าต่างแตกร้าว กลิ่นเหม็นอับและสนิมปะปนในอากาศ ไททันหยุดอยู่ตรงมุมมืด ขนมันลุกชัน เสียงคำรามเบาๆดังขึ้นจากลำคอ มันจ้องไปยังตู้เก็บของเก่าโบราณ ทันใดนั้น ตู้สั่นไหวเล็กน้อย เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวข้างใน เหมือนมีคนพยายามขยับตัว เจ้าหน้าที่ที่วิ่งตามมาหยุดชะงัก สีหน้าทุกคนเริ่มเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความหวาดระแวง หนึ่งในนั้นเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นนิดๆขณะจับลูกบิด ตู้เปิดออกช้าๆ เสียงบานพับเสียดสีดังแหลมสูง ข้างในคือร่างของชายคนหนึ่ง ถูกมัดมือมัดเท้า ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและรอยช้ำ เขาพึมพำเบาๆ ช่วย ช่วยด้วย ทุกคนเงียบงัน เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปช่วย เสียงวิทยุดังขึ้นพร้อมเสียงสั่งการตื่นตระหนก ชายคนนั้นคือพยานปากสำคัญในคดีที่ไททันเคยช่วยจับ แต่หายตัวไปก่อนจะขึ้นศาล ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน จนกระทั่งวันนี้ สายลมเย็นพัดผ่าน ธงชาติยังคงปลิวไสว แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวที่ยากจะอธิบาย เสียงไซเรนดังแหวกอากาศ เจ้าหน้าที่พยุงร่างพยานออกมาอย่างระมัดระวัง ไททันยังยืนอยู่หน้าตู้ หายใจแรง ดวงตาไม่ละจากเงามืดด้านใน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งใช้ไฟฉายส่อง ลำแสงสั่นไหวจากมือที่เริ่มไม่มั่นคง เขาก้มลงมองพื้น มีคราบเลือดเป็นทางยาว ลากจากตู้ไปยังบันไดไม้ที่พังครึ่งหนึ่ง ใต้บันไดนั้น มีช่องเล็กๆปิดด้วยฝาไม้เก่า เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากด้านใน เหมือนบางสิ่งกำลังรออยู่ ผู้กองคนหนึ่งตะโกน เปิดไฟเพิ่ม เตรียมอาวุธ ทุกคนขยับอย่างระแวดระวัง ไททันคำรามต่ำ ฟันขาววาววับใต้แสงไฟ ฝาไม้ถูกเปิดออก กลิ่นเน่าเหม็นพุ่งออกมา แรงจนเจ้าหน้าที่สองคนต้องผงะ ในความมืดนั้น มีเงาขยับเล็กน้อย ช้า แน่น เหมือนคลานออกจากหลุม ร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมา แต่ไม่ใช่ใครที่พวกเขารู้จัก ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ที่นั่น ดวงตาสีขาวขุ่น ผิวหนังเหี่ยวแห้งจนติดกระดูก ริมฝีปากแห้งแตก แต่มันยิ้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังจากลำคอ เหมือนเสียงไม้ถูกขูดกับโลหะ ขอบคุณที่พามา แล้วไฟก็ดับวูบ ทั่วทั้งอาคารจมอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงเสียงเห่าของไททันที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังต่อสู้ กับบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงเห่าของไททันเปลี่ยนเป็นคำราม แรง เต็มไปด้วยความโกรธ แล้วก็มีเสียงกระแทก ร่างบางอย่างกระเด็นกระทบผนัง เสียงไม้แตกดังสะท้อนทั่วอาคาร ไฟกระพริบกลับมา แสงสว่างวาบสั้นๆเห็นภาพเพียงชั่วพริบตา ไททันยืนคร่อมร่างนั้น ฟันของมันฝังลึกที่แขนซ้ายของเงาประหลาด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องช็อก ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่รอยกัด แต่เป็นเสียงหัวเราะ ที่ยังคงดังอยู่ แม้ปากจะถูกฉีกออก ร่างนั้นไม่ส่งเสียงร้อง ไม่ดิ้นหนี มันหัวเราะ ด้วยเสียงที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์ ผู้กองรีบควักปืน เล็งไปยังร่างประหลาด ถอยออกมาไททัน แต่ไททันไม่ขยับ มันยังจ้องตากับสิ่งนั้น เหมือนเข้าใจอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ พยานที่ถูกช่วยออกมายืนหอบหายใจ เขาชี้ไปที่ร่างในเงามืด น้ำตาไหลไม่หยุด นั่นมันไม่ใช่คน เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากข้างนอก มีใครบางคนวิ่งเข้ามา ห้ามใครเข้าใกล้ตึกนี้ ปิดล้อมทันที ผู้คนเริ่มแตกตื่น กล้องถูกโยนทิ้ง เสียงฝีเท้าดังโกลาหล แต่ภายในตึกนั้น ไททันยังไม่ขยับ สายตามันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้ง ความกลัว ความสับสน หรืออาจเป็นความทรงจำบางอย่าง ที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ผู้กองลังเล นิ้วแตะไกปืนแต่ไม่กล้าลั่น แววตาของไททันยังคงแน่วแน่ ราวกับมันกำลังปกป้อง ไม่ใช่จากศัตรูธรรมดา แต่จากบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก พื้นไม้ใต้เท้าสั่นไหว เสียงคลืดคลาดดังขึ้นจากชั้นล่าง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัว ทุกคนหยุดนิ่ง ลมหายใจกลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน ร่างประหลาดค่อยๆเงยหน้า ดวงตาขาวขุ่นสบกับแสงไฟ มันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นกว้างจนถึงโหนกแก้ม มันยังไม่ตื่นหรอก แล้วพื้นใต้เท้าก็ทรุด ไม้แตกเป็นเสียง ฝุ่นฟุ้งกระจาย เจ้าหน้าที่สองคนร่วงลงไปกับซากไม้ เสียงร้องดังขึ้นเพียงแวบเดียว ก่อนจะถูกกลืนโดยความเงียบ ผู้กองตะโกน ทุกหน่วยถอยออกจากตัวอาคารเดี๋ยวนี้ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นอย่างเร่งรีบ แต่ไททันยังไม่ขยับ มันยังคงยืนอยู่ ดวงตาจ้องไปยังช่องใต้พื้น เงาดำผุดขึ้นชั่วพริบตา เหมือนคลื่นที่พุ่งทะลุพื้นน้ำ ร่างที่ไม่สมบูรณ์ เต็มไปด้วยเนื้อหนังบิดเบี้ยว มันจับขาของไททันไว้ พยายามลากมันลงไป เสียงเห่าดังลั่น ไททันต่อสู้สุดแรง เล็บมันขูดพื้น ฝุ่นกระจายทั่วอากาศ แต่แรงจากข้างล่างนั้นเหนือกว่า ผู้กองพุ่งเข้าคว้าปลอกคอของไททัน แต่สัมผัสถึงความเย็นเฉียบจากอากาศรอบตัว เหมือนเวลาหยุดลงชั่วครู่ แสงไฟหรี่ลงอีกครั้ง เงากำลังกลืนกิน ในวินาทีนั้นเอง ไททันหันมามองผู้กอง สายตาสื่อสารบางอย่าง เหมือนคำสั่งเสียที่ไม่อาจพูดออกมาได้ จากนั้น มันกระโจนลงไปเอง หายไปในเงาดำ เงาสลายตัวตาม เหลือเพียงความว่างเปล่าใต้พื้นพังทลาย ทุกคนยืนอึ้ง ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครขยับ แม้แต่ลมหายใจยังหนักอึ้ง แล้วไฟในอาคารก็ดับลงอีกครั้ง เงียบสนิท เย็นเยือก และว่างเปล่า กลิ่นอับชื้นลอยคลุ้ง เหมือนซากบางอย่างถูกฝังไว้เนิ่นนาน ผู้กองยืนนิ่ง มือยังคงกำปลอกคอว่างเปล่า ในหัวมีเพียงเสียงเห่าครั้งสุดท้ายของไททัน ก้องสะท้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภายนอก เจ้าหน้าที่เริ่มล้อมอาคาร ผู้บัญชาการออกคำสั่งปิดพื้นที่ทันที ไม่มีใครเข้า ไม่มีใครออก เครื่องตรวจจับความร้อนถูกนำมา แต่ไม่มีสัญญาณใด ราวกับภายในกลายเป็นสุญญากาศ ผู้กองเดินออกมาช้าๆ ฝ่าอากาศเย็นเยือกที่ไหลออกจากประตู สีหน้าของเขาแข็งกร้าว แต่แววตาเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง บางอย่างที่เขาเห็น บางอย่างที่เขารู้ว่า ยังอยู่ในนั้น เสียงรายงานจากวิทยุสื่อสารเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง พื้นที่โดยรอบปลอดภัย ไม่พบสิ่งผิดปกติที่ชั้นอื่น แต่วัสดุใต้พื้นมีโพรงลึกอย่างผิดปกติ เจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษเตรียมอุปกรณ์ จะมีการขุดเปิดชั้นล่างเพื่อค้นหา แต่ผู้กองยกมือขึ้น ไม่ เขาเดินไปยังขอบเวที มองตรงไปยังอาคารเงียบงัน แสงแดดยามสายเริ่มส่องผ่านก้อนเมฆ กระทบเหรียญเกียรติยศที่ยังวางอยู่บนเบาะผ้า เขาหยิบมันขึ้นมา นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวางเหรียญนั้นลงกับพื้น หน้าทางเข้าประตูที่พังครึ่งหนึ่ง เขาเลือกแล้ว เสียงผู้กองดังชัดเจน อย่าให้การเสียสละนั้นต้องสูญเปล่า ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูด เพียงมองเหรียญที่ส่องประกายเบาๆ เหมือนมันยังมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ แล้วสายลมก็พัดผ่าน แรงพอให้ธงที่หยุดนิ่งกลับมาปลิวอีกครั้ง พร้อมเสียงบางอย่าง เบาแผ่ว เกือบจะไม่ได้ยิน เสียงเห่า จากใต้พื้นดินลึก ไกลเกินเอื้อมมือ แต่ใกล้พอจะรู้ว่า มันยังอยู่ที่นั่น ผู้กองนิ่งฟัง ลมหายใจขาดเป็นช่วง เสียงเห่านั้น มันไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่เสียงจากความทรงจำ แต่มันจริง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเงยหน้าขึ้น คุณได้ยินหรือเปล่า ไม่มีใครตอบ แต่สีหน้าทุกคนเปลี่ยนไป บางคนถอยหลัง บางคนกุมหน้าอก บางคนเริ่มสั่น แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยแล่นผ่านพื้น เหมือนบางอย่างกำลังตื่น ไม่ใช่จากความฝัน แต่จากการจ้องมอง เหรียญที่วางไว้หน้าประตู ขยับเล็กน้อย ไม่มีใครแตะ ไม่มีลม แต่มันเลื่อนเข้าหาประตูทีละนิด ครืด ครืด ช้า แน่น เหมือนถูกดึงจากข้างใน ผู้กองรีบเดินไปคว้า แต่นิ้วของเขาแตะไม่ถึง เหรียญหายเข้าไปในเงามืด พริบตานั้นเอง เสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน ทรงพลัง และโกรธเกรี้ยว เหมือนคำเตือน เหมือนการปกป้อง เงาใต้ประตูสั่นไหว บานประตูพังสะบัด เสียงเหล็กกระทบกันดังก้อง กลิ่นไหม้ลอยขึ้นจากพื้น ทุกคนผงะถอย อาคารสั่นสะเทือนหนักขึ้น ผู้บัญชาการสั่งล่าถอย ถอยออกให้หมด นี่คือคำสั่ง เจ้าหน้าที่กระจายตัว แต่ผู้กองยังคงยืนอยู่ สายตาจับจ้องไปยังประตูบานนั้น สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า แต่แน่วแน่ เขารู้แล้ว สิ่งที่อยู่ในนั้น ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือบางอย่าง ที่โลกภายนอกยังไม่พร้อมจะรับรู้ และตอนนี้ มีเพียงไททันที่ยืนเฝ้าอยู่ข้างใน เพียงลำพัง เสียงลมหายใจของผู้กองหนักแน่น แต่แฝงด้วยความปวดร้าว เขาหลับตาลงช้าๆ เหมือนกำลังพูดกับบางสิ่งในใจ หรืออาจกับไททันที่เขาเชื่อว่ายังอยู่ตรงนั้น ไม่หายไป อาคารทั้งหลังเงียบลง เงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงเคลื่อนไหว ไม่มีการสั่นสะเทือน เพียงความนิ่งงัน เหมือนมันรอฟังบางอย่างจากภายนอก ผู้กองก้าวถอยหลัง หันหลังให้ประตู และเดินออกจากเขตอาคาร ช้า มั่นคง เหมือนเขายอมรับแล้ว ว่านั่นคือจุดสิ้นสุดของพิธี และจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ ทีมเจ้าหน้าที่ปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมด ป้ายเตือนถูกติดไว้ทุกทางเข้า พื้นที่หวงห้ามโดยเด็ดขาด แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเพราะอะไร ไม่มีรายงาน ไม่มีบันทึก ไม่มีภาพจากกล้องวันนั้นที่หลงเหลือ ในแฟ้มของสุนัขตำรวจไททัน มีแค่ข้อความสั้นๆ ปฏิบัติหน้าที่จนวาระสุดท้าย ใต้ชื่อ ไม่มีเครื่องราชะ ไม่มีวันเสียชีวิต แค่เครื่องหมายวงกลมว่างเปล่า แต่ในคืนเงียบสงบ เมื่อสายลมพัดผ่านลานหน้าตึก มีบางคนยังได้ยินเสียงฝีเท้าสี่ขา เดินวนรอบอาคาร ไม่เร่งรีบ ไม่ล่าช้า เหมือนสุนัขตัวหนึ่ง ที่ยังไม่หยุดทำหน้าที่ และเมื่อจ้องมองไปในความมืด ถ้าคุณกล้าพอ คุณอาจเห็นดวงตาคู่หนึ่ง สะท้อนแสงจางๆ มองตอบกลับมา ไม่ขู่ ไม่เห่า เพียงมอง เหมือนจะถามว่า คุณได้ยินมันหรือเปล่า บางคนที่เคยได้ยินเสียงนั้น เลือกจะไม่พูดถึง บางคนย้ายหนีจากพื้นที่ บางคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ และลมเงียบเกินไป อาคารเก่าถูกปิดผนึกแน่นหนา ลวดหนามพันรอบทุกมุม แผ่นเหล็กหนาปิดหน้าต่าง ปูนซีเมนต์ปิดประตู แต่ไม่มีสิ่งใดกันมันได้จริง ในคืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่เวรยามได้ยินเสียงเล็บขูดโลหะ เบา แต่ชัดเจน เป็นจังหวะ เหมือนสุนัขข่วนประตูเรียกให้เปิด พอหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขากลับมาที่ป้อม เปิดบันทึกเสียงที่เครื่องอัดไว้โดยอัตโนมัติ หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ในไฟล์เสียงมีคำหนึ่งแทรกเข้ามา เสียงแหบต่ำ เหมือนผ่านลำคอที่แห้งผาก อย่าปล่อยให้มันออกมา เสียงนั้นไม่ได้พูดซ้ำ ไม่ได้ขอ ไม่ได้ร้อง มันสั่ง และมันชัดเจน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย แต่ถูกกดไว้ทันที ไม่มีข่าวไหนหลุดออกสู่สาธารณะ เพราะมันไม่ควร เพราะถ้าความจริงนี้แพร่ไป ผู้คนอาจอยากรู้มากเกินไป และบางคนอาจอยากเปิดมัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังพายุใหญ่ สายฟ้าฟาดลงที่อาคารหลังนั้น แรงจนโครงสร้างด้านข้างถล่มบางส่วน ยามค่ำคืนเงียบสนิท ท่ามกลางเศษซากและเถ้าถ่าน บางสิ่งคืบคลานออกมา ไม่ใช่ด้วยร่าง แต่ด้วยเงา มันแผ่ขยายจากใต้ฐานอาคาร เหมือนน้ำหมึกที่ราดบนผ้าใบ และตรงกลางเงานั้น มีฝีเท้าสี่ขา ก้าวออกมาช้าๆ ดวงตาสว่างในความมืด สะท้อนแสงสีทองอบอุ่น ราวกับมันกลับมาอีกครั้ง เพื่อยืนระหว่างมนุษย์ และสิ่งที่ไม่ควรถูกเรียกตื่น ไททันยังคงเฝ้าอยู่ แต่สิ่งที่มันต้องต่อสู้ อาจไม่ได้อยู่เพียงในนั้นอีกต่อไป ท้องฟ้ายามนั้นเงียบสนิท ไร้ดาว ไร้จันทร์ มีเพียงแสงสะท้อนจากดวงตาคู่หนึ่ง ที่จ้องมองไกลออกไป เกินกว่าขอบเขตของอาคาร เกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ ไททันยืนนิ่งอยู่กลางเงานั้น ร่างของมันไม่เหมือนเดิม เส้นขนเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เหมือนกลืนเงาของสิ่งที่มันปกป้อง ดวงตาของมันไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัว แต่ด้วยภาระที่ไม่มีใครมอบให้ แต่มันเลือกรับมาเอง รอบเมือง สัตว์เริ่มมีพฤติกรรมแปลก นกบินเป็นวงกลม แมวเหมียวออกเสียงคำรามเบาๆ แม้แต่สุนัขอื่นๆก็หลบซ่อน บางครั้งเห่าหอนในทิศทางเดียวกัน ทิศทางที่ไม่มีใครกล้าเดินไปตอนกลางคืน ที่สถานีตำรวจ โต๊ะที่เคยเป็นของผู้กอง ยังวางปลอกคอหนังเดิม จารึกชื่อ ไททัน ไม่มีใครกล้าแตะ เพราะทุกครั้งที่มีใครหยิบมันขึ้น เครื่องใช้ไฟฟ้ารอบตัวจะดับพรึบ อุณหภูมิจะลดลงทันที และในคืนที่มีพายุ เมื่อฟ้าแลบสาดผ่านหน้าต่าง บางคนสาบานได้ว่า เงาของสุนัขตัวหนึ่ง ปรากฏอยู่หลังม่านแสง ยืนเงียบ จ้องตรง เหมือนยังคงทำหน้าที่ แม้ในโลกที่ไม่มีใครเห็น มันไม่หายไป มันไม่หยุด และสิ่งที่มันเฝ้า อาจไม่ใช่แค่ความลับใต้ดินนั้น แต่เป็นบางสิ่ง ที่กำลังเริ่มเคลื่อนไหว จากที่อื่น และโลกนี้ อาจยังไม่รู้ตัวว่า เงานั้นกำลังขยายตัว ทุกวัน ทุกคืน ทุกลมหายใจของมนุษย์ที่ไม่เคยระวัง และมีเพียงสุนัขตำรวจตัวหนึ่ง ที่พร้อมเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ในค่ำคืนที่ฝนโปรยปราย เสียงฝีเท้าเบาๆกระทบพื้นเปียก สะท้อนก้องไปตามตรอกแคบๆ ที่ไม่มีใครย่างกรายหลังพลบค่ำ ชายจรจัดคนหนึ่ง นอนขดอยู่ใต้สะพาน ตื่นขึ้นเพราะกลิ่นบางอย่าง กลิ่นเปียกชื้นปนสนิมและเลือด เขาค่อยๆลืมตา ทันใดนั้นดวงตาสีทองคู่นั้นก็จ้องมองเขาอยู่แล้ว ไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกลพอจะหนี เขาร้องเสียงหลง แต่ไททันไม่เคลื่อนไหว มันเพียงแค่มอง เหมือนกำลังเตือน เหมือนรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะมาถึงที่นี่ เงาดำขยับที่มุมตึก เหมือนสิ่งที่ตามมาไม่ได้เดินบนพื้น แต่มันไหล ไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่เย็นยะเยือก และไร้เสียง ไททันคำราม เสียงต่ำหนักแน่น ราวกับเป็นสัญญาณ และเงานั้นหยุดชั่วครู่ ก่อนจะแผ่ขยายออก ช้าๆ คืบคลานไปยังชายจรจัด ทันใดนั้น ไททันกระโจนแทรก ร่างของมันกระแทกกับเงานั้นโดยตรง เกิดเสียงเหมือนกระจกแตกในอากาศ เงาสะบัดหนี เหมือนถูกทำร้าย ชายจรจัดร้องอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว มันคือเสียงแห่งการมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น แววตาเขาเบิกกว้าง น้ำตาไหลพราก ริมฝีปากพึมพำบางอย่างไร้เสียง ก่อนจะล้มลงหมดสติ เงานั้นหายไป ทิ้งเพียงกลิ่นไม่จางๆ และรอยเท้าเปียกน้ำของไททันที่ยังคงยืนระวังอยู่ เจ้าหน้าที่ที่ตรวจกล้องวงจรปิดวันนั้น พบเพียงภาพพร่าๆ คลื่นรบกวน แสงผิดปกติ และเสียงคำราม ที่ไม่มีสุนัขอยู่ในเฟรมแม้แต่ตัวเดียว มันกลายเป็นเรื่องเงียบอีกครั้ง แต่เสียงเล่าลือกลับเริ่มมากขึ้น มีคนเห็นเงาคู่หนึ่งวิ่งผ่านตรอก มีเสียงเห่าในคืนที่ไม่มีสุนัข และมีบางอย่าง บางสิ่ง ที่พวกเขาเริ่มพูดถึงด้วยเสียงเบาที่สุด ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นเงาที่มีสติ มีจุดประสงค์ และมีสุนัขหนึ่งตัว ที่ยังยืนอยู่ คั่นกลางระหว่างมนุษย์ กับสิ่งที่กำลังจะมา เวลาผ่านไป อาคารที่เคยเป็นศูนย์กลางของความหวาดกลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงซากรกร้าง ที่เจ้าหน้าที่เริ่มปล่อยทิ้งไว้เบื้องหลัง เหมือนเป็นความทรงจำที่ไม่อยากให้ใครย้อนกลับไปสัมผัส ไททัน ชื่อของมันค่อยๆเลือนหายจากปากผู้คน แต่ไม่ใช่จากใจของคนที่เคยสัมผัสมัน การเสียสละของมันยังคงอยู่ในหัวใจของผู้กอง ที่รู้ดีว่าสุนัขตัวนั้นไม่ได้แค่ปกป้องมนุษย์จากอันตราย แต่มันได้ปกป้องบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ บางสิ่งที่อาจหลุดลอยไปในโลกที่เราไม่สามารถมองเห็น ในค่ำคืนที่สงบ เมื่อทุกสิ่งรอบตัวยังคงเงียบ บางครั้งยังมีคนบอกว่า ได้ยินเสียงเห่าของไททันในระยะไกล เสียงที่ดังแต่ไม่ค่อยชัดเจน เหมือนมันยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง เฝ้ารอ และเฝ้าคุ้มครอง บ้างก็บอกว่าเห็นแสงสว่างจากระยะไกล เป็นแสงที่สะท้อนจากดวงตาของมัน บางคนพูดว่า ในตอนกลางคืน หากคุณเงียบพอ และมองลึกลงไปในความมืด คุณอาจจะเห็นมันยืนอยู่ เฝ้ามองอยู่ ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆ แต่ไม่ว่าอย่างไร ก็ยังมีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางสิ่งที่มันอยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ และมีเพียงสุนัขตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ เป็นตัวแทนของความกล้าหาญ เป็นตัวแทนของการต่อสู้ ที่ไม่เคยยอมแพ้ และสำหรับไททัน มันไม่ได้แค่หยุดอยู่ที่ตอนนี้ แต่มันทำหน้าที่จนถึงที่สุด โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มันทำหน้าที่เพื่อทุกคน จนกระทั่งตอนสุดท้ายของมัน และในท้ายที่สุด เรื่องราวของมันจะถูกเล่าขาน เป็นตำนาน เรื่องราวที่ยังคงเป็นปริศนา จนกว่าผู้คนจะเข้าใจว่าบางครั้ง ความกลัว อาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรกังวล แต่มันอาจเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เรารู้ว่า บางสิ่งที่เราไม่เห็น ยังคงคอยเฝ้าระวัง ในโลกที่เราอาจลืมไปแล้ว มันยังคงอยู่ที่นั่น เงียบ เฝ้ารอ เพื่อทำหน้าที่ของมันจนกระทั่งวันสุดท้าย